ไม่ออก พิธีกรก็ใจดำมาก ถีบหน้ากากซะแล้ว
เรียกว่าเป็นคดีใหญ่ค่ะที่คนจับตามองสำหรับพิธีกรชื่อดังค่ะคุณกันต์ กันตถาวรซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 บอสดาราค่ะที่มีเอี่ยวกับคดีของ The Icon Group จนคุณกันเนี่ยต้องออกมาประกาศยุติการเป็นพิธีกรไปทุกรายการก่อนหน้านี้ก่อนที่จะโดนหมายจับค่ะตกเป็นผู้ต้องหาในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ร่วมกับบอสอีก 17 คนซึ่งอีก 2 คนค่ะต้องบอกว่าก็เป็นดาราชื่อดังค่ะก็คือคุณมินพิชยาแล้วก็คุณแซมยุรนันท์ค่ะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมค่ะทางด้านเพจดังอย่างเพจอีป้าข้างบ้านได้มีการออกมาโพสต์คลิปขุดวีรกรรมบอสกันไม่ให้เกียรตินักร้องดังเพราะผมคือพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่โดยในคลิปค่ะทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านเนี่ยได้มีการระบุค่ะว่าเรื่องปีที่แล้วเรื่องนี้เคยเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งบอสกันอยู่ๆเข้าไปถีบนักร้องดังกลางรายการทีมงานเขาก็ฉลาดตัดคลิปนี้ทิ้งออกไปแล้วไม่ให้โผล่ออกมากลัวดราม่าแต่ว่าอยู่ๆคลิปนี้โผล่มาโปรโมทความหยอกเอินกันสุดท้ายดราม่าเกิดพอมีคลิปนี้ออกมาไม่น่ารักแฟนคลับเห็นแล้วก็ไม่โอเคก็เลยมีการเข้าไปถล่มด่าทางด้านคุณกันต์ กันตถาวรแต่ว่าแทนที่บอสกันจะสำนึกผิดยิ่งโกรธหนักมากเรื่องแค่นี้นิดหน่อยเองแค่เล่นกันจะอะไรแต่ไปไปมาๆค่ะคนที่รู้สึกผิดก็คือนักร้องดังค่ะที่ต้องออกมาแถลงข่าวขอโทษทางด้านบอสกันทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของนักร้องดังซึ่งทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านก็บอกว่าเขาพยายามจะทำความเข้าใจนักร้องดังรู้สึกว่าเป็นต้นเหตุให้บอสกันต้องมาโดนด่าและทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านค่ะยังบอกว่านักร้องดังอยากเข้าไปเคลียร์กับคุณกันต์ กันตถาวรแต่ว่าคุณกันบอกว่าไม่คุยมึงมาเล่นใหญ่ไม่พอใจแฟนคลับมึงทำไมต้องมาด่ากูถ้าเล่นกันในรายการไม่ได้วันหลังเนี่ยก็ไม่ต้องมาถ่ายทำอะไรกันแล้วซึ่งตอนแรกค่ะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะออกมาฟาดด้วยตัวเองแล้วแต่ว่าคนสนิทของนักร้องห้ามไว้ค่ะเพราะว่ากลัวว่าเรื่องราวมันจะใหญ่โตแล้วก็ยิ่งไปถล่มพิธีกรหรือว่าบอสกันเนี่ยจะยิ่งสร้างความบาดหมางร้าวฉานให้บอสกันยิ่งไม่พอใจนักร้องท่านนี้อีกซึ่งนักร้องคนดังกล่าวค่ะเราก็ไปสืบทราบมาแล้วค่ะว่านั่นก็คือหนุ่มบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะนักร้องชื่อดังค่ะโดยเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนปีที่แล้วเองค่ะซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนั้นค่ะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรค่ะเพราะว่าแฟนคลับไม่พอใจรวมถึงมีการติด 10x ไปเลยค่ะและก็ทางด้านหนุ่มบิวกิ้นเนี่ยก็มีการออกมาขอโทษคุณกันต์ กันตถาวรด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์